สองคนแรกคนละ500 บาท
มาเดี๋ยวพี่ตำส้มตำให้กิน
ครับ
กินไม่ได้
กินได้
พี่จุ๊บมา
มั่นใจในตัวเองหน่อย
กุ้งกุ้งกุ้ง
อันนี้ใครย่างให้กิน
เฮ้ยพี่ทำเอง
ใช่ไหม
อันนี้ผมเป็นคนทำเองครับ
เออ
ผมไปตกมาเมื่อวานครับ
ตกที่ไหนคะ
บ่อตกกุ้ง
ไปกับใครคะ
น้ำเมน แฟนครับ
อ๋อ สวัสดี3 วัน สุดแต่บกฮงก็งามเลยอ่ะสัน
นี่ชุดนี้ตำได้เหรอ
คุณ กินหมูกระทะแล้วเหรอทำไมกินหมูกระทะเต็มตัว
ไม่ผมไม่กิน
แล้วคุณบอกจะรอกินส้มตำไง
ผมไปนั่ง เฉยๆผมนั่งรอกินส้มตำไหมผมไม่กินเลยผมกินนิดเดียวกินชิ้นเดียว
แน่ใจ
จริงถามพี่จอยเลย
เอาในพุงอ่ะ
เออ
มา สวัสดี 3,200 คนค่ะกดแล้วกดแล้วมาวันนี้แจกแชร์ละ500เดี๋ยวผมแจกขออนุญาตแจกแชร์ละ500ก็แล้วกัน
ได้ได้ได้อันนี้ใส่เลย
ใส่เลยไม่ได้
<laughs>
นะตำพริกให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้
วันนี้เราจะให้คุณเจตรินตำให้เรากินนะคะ
ผมกิน 7 เม็ดผมก็ใส่7
ได้ไหม
เม็ด 2 5 6
ไม่ได้สิ เจ็ด
7
เจ็ดจริงๆเหรอ มาอ๋อ
ใส่เลยเชฟริว รู้จักเชฟริวปะไอ้เชฟไหน
เชฟเลียวเลียวไม่ใช่เลียวเลียว
เออเลี้ยวเลี้ยวเราพูดผิด
เลียวแดนประแดก
เลี้ยวเดี๋ยวเด็ก
จุ๊บ แบ่งไว้นะ
มันกับคือคักโคตร ดูหน้าตัวเองเห็นหน้าตัวเองไหมเมื่อกี้
เชฟริวไหมเอ้ยเลี้ยว
เชฟเลียวเลียวเลียว ชุดม่วงสวยขอบคุณค่ะสวยจังขอบคุณครับมา ใส่แค่นี้จริงเหรอ
ใช่
ใส่ผงนัวอะ ทำให้กินหน่อยวันนี้นะ ทำให้กินหน่อยวันนี้ ทำให้กินหน่อย
เดี๋ยวพกพี่จอยแตก
เดี๋ยวซื้อให้ใหม่เดี๋ยวพาไปชลบุรีพรุ่งนี้
ลองผ้ายัง
ฮะ
ลองผ้าลองยัง
บอกแล้วครับอาใส่ชูรสใส่ผงนัว
ลองแล้วเห็นไหมแล้ว
น่ารักมากขอบคุณครับ
ครกแตกไม่กลัวไม่กลัวเลยครก
ทีนะคะแจกแชร์ละ500 บาทมา
ใส่เยอะไหม
ใส่เลยชอบแบบไหนอ่ะ พอแล้วมั้ง
<laughs> โอเค
โอเค
แล้วก็ใส่อะไรอีก
มะเขือเทศ ยังเนี่ย
มะเขือเทศไงต้องไหว้ดิสาธุ
ไม่ใช่ มา มะเขือเทศ เหลืออีก3 นาที 50 วินาที นะคะ
ใส่กี่ลูก
โอ้นมไม่มีพริกเป็นพริกอ่าน
ใส่กี่ลูก
ใส่ไปเลยชอบแบบไหนใส่ไปเลย แกงเห็ดอร่อยไหมคะ
อ่า อร่อยครับแล้วก็
ใส่มะนาว อีก2 นาทีนะคะผู้แชร์อีก2 นาทีเราแจกเราจะปักหมุดนะคะเราจะปักหมุดคนที่ ใส่เดียวก็พอมันเปรี้ยวไหมอ่ะลองใส่ดูอ่ะ ช่วยแฟนนะสันครับอีก2 นาทีนะคะใครขึ้นผู้แชร์เราแจกนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่เลยใส่เลย ปลาร้าปลาร้า ปลาร้า
ปลาแดก ตากอากาศไม่เป็นพรีเซนเตอร์ไม่แนะนำครับผม ไม่แนะนำแต่เยอะที่นั่นแล้ว
<laughs> สวยครับ มาแจกแชร์ละ500ใส่เอาทัพพีมาเอาทัพพีมาก่อน
ใส่เยอะไหม อร่อยมาก
ทัพพีมา พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
จำได้เลยที่ชิมปลาแดก ในหนังเรื่องเก่าไหม
ส้มตำของหวาน
แล้วก็
เส้นมะละกอ
เส้นมะละกอ
ใช่ไม่ต้องใส่เยอะขนาดนั้นนะ ใส่ไปทีนี้ก่อนเอาไปใส่นี่ทีนี้ ใส่ดี แล้วอีก
ใส่เลยแล้วก็
1 นาทีนะคะสำหรับใครขึ้นผู้แชร์นะคะแจกรางวัลละ500 บาทพร้อมโอนตอนนี้ใส่อีกสิคะ ใส่ไปอีกเลยใส่ไปอีก อีกนิดนึง แล้วก็ชิมฝีมือตัวเองทีนี้ ฝนตกไหมวันนี้ในหัวทำกับข้าวน้องต้าอย่าดูถูกสิคะ แล้วอีก1 นาทีนะคะสำหรับใครแชร์นะคะรางวัลละ500 บาท โหน่ากินมากเลยรู้ไหม
โอ้โหพี่ทำเป็นนะ
จริงนะน่ากินมาก แชร์แล้วจ้ะใครขึ้นผู้แชร์เท่านั้นนะคะวันนี้ใครขึ้นผู้แชร์เท่านั้นนะคะแจกรางวัลละ500 บาท2 รางวัลไปเลย ชิม เอาอันนี้วางไว้ก่อน
นี่เขาต้องทำไหม
เขาต้องโพส
ไม่ทำไม่เลย นี่แหละได้ไปเปิดร้านส้มตำหยดปลายอม
เอาแม่รับ
อร่อยไหมคะวันนี้น่ารักสองเลยเอามา
แล้วก็ไว้ไหน
วางไว้นั่นก่อนครับ
ก็
เอาแล้วก็ตักชิมก่อน ชิมก่อนว่าโอเคไหม
การชิมเราต้อง
แชร์แล้วแชร์แล้วอ่ะ อืม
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 อร่อย
จริงไหม
จริงจริงชิมเลยชิมเลยไม่เยอะ
อร่อยจริงไหม
จริง
จริงไหมจริงไหม
ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดอร่อยมากโอ้โห
เค็มใช่ไหม
ไม่เค็ม
เอาดีๆเอาดี
อร่อยอร่อย
เอาถ้วยมาละเอาช้อนมา
อร่อยไหม
ไป
โอ้โห เชฟเนเป็นไงล่ะครับ
เอาใครใครใคร พี่โอ้โห สวัสดีครับพ่อค้าขายเบียร์
นี่
ขอเงินรางวัลครับเอาไปเล่นป๊อกเด้งครับพี่โอ๊ต
นี่
มานี่มานี่มาเลยพี่โก้เลยมา
มาเล่นนี่มาพี่โอ๊ตมา เอา มาคนแรกเดี๋ยวขอแจกคนแชร์ก่อน
ได้
คนแรกขออนุญาตปักหมุดก็แล้วกันใครขึ้นผู้แชร์แล้วขออนุญาตปักหมุดคนที่แชร์นะคะมา ขออนุญาตปักหมุดคนที่แชร์นะคะเรา อยากได้รางวัลมาพี่โอ๊ตสวัสดีครับ อร่อยจริงนะ
อร่อยจริงดิโอ้โหเชฟแนรู้จักมากเชฟแน
ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยใช่ไหม ใครขึ้นผู้แชร์แล้วนะคะวันนี้เราแจกไปเลยรางวัลแรกให้พี่เนเลือกไหมนะพี่เนเลือกให้หน่อยเลือกให้หน่อยเลือกใครก็ได้
โอเค
พี่เดียวไปเป็นในพี่โก้เลยนะ3 ทุ่ม
พี่เดียวมาแล้วเหรอพี่เดียวพี่ไข่ตุ๋นสวัสดีครับพ่อบ้านแม่บ้านพี่เปิ้ล พี่โซดานะคะ แม่ หลิน
คนนี้เลยคนนี้เลย
คนนี้อ่ะเป็นตาแซ่บปักหมุดให้เลยค่ะปักหมุดคนนี้นะคะ
คนนี้เลยคนนี้นะ
น้องอะไรคะเนี่ยพี่จอยธัญพร ส่งเลขบัญชีมาหน่อยค่ะที่หนูปักหมุดนะคะส่งเลขบัญชีมาเดี๋ยวหนูโอนให้
เดี๋ยวตามให้พี่จุ๊บด้วย
พี่เลี้ยงให้พี่จุ๊บมา
ธัญพร
ได้เดี๋ยวรอชิม
โอเค
พี่จุ๊บ น้องธัญพรนะคะ
พี่เจ็บไหมนะครับผม
เขาแสบเลยพี่จุ๊บก็อยากหัว
เหลือเชื่อ
คนเคยตำบักหุ่ง
เอาดีๆนะ
แกงเห็ดอยู่ในหม้อยังเหลืออีกนะคะตักมาอีกได้นะ
แกงเห็ด
ส่งเลขบัญชีมาคะน้องธัญพร น้องธัญพรส่งเลขบัญชีมาค่ะเดี๋ยวโอนหน้าไลฟ์เลยนะคะ ตาแซ่บมาค่ะ
คนต่อไปเลยค่ะ
จำได้มาก
น้องธัญพรส่งมาให้ใคร
จำได้มาก
ถ้าจำนะแต่รสชาติไม่รู้ไง
น้องธัญพรส่งมาค่ะ
ส่งมาหน้าเลย
ส่งมาหน้าไลฟ์เลยนะคะ ธัญพรคนต่อไปค่ะคนต่อไป คนนี้ค่ะ สาวพัทลุง บ่าวพังงาค่ะพิมพ์มาว่าน่ารักค่ะอ้าวส่งเลขบัญชีมานะคะน้องธัญพรกับสาวพัทลุงคะเดี๋ยวเราจะทำการโอนหน้าไลฟ์เลยนะ ส่งมาทาง message ก็ได้นะคะส่งมาทาง message ได้เลยนะคะ หิวค่ะอร่อยจริงอร่อยเฉยเลยงงมาก อร่อยจริงนะอร่อย แม่ค้าส้มตำน่ารักขอบคุณค่ะ เปิดร้านด่วนในหัวพี่อุ้มบอก
โอเค
เจ้าก็ครับดวกครับลูกพี่พี่ต่อสวัสดีครับ พี่ไข่ตุ๋นกินฝีมือพี่เนเปล่า น่ารักขอบคุณค่ะขอชิมฝีมือในหัวหน่อยครับได้ครับ พี่นกมาเลย สาวพัทลุงบ่าวพังงาส่งเลขบัญชีมาหลังไมค์ได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูจัดการให้นะ เดี๋ยวหนูโอนหน้าไลฟ์เลยนะคะส่งเลขบัญชีมาหลังไมค์เลยนะคะ หลังไมค์หลังไมค์ชูรสชูรส หลังไมค์มาหรือยัง
ผงนัวผงนัว
ส่งมาแล้ว ทักมาแล้วนะคะ โอเคส่งเลขบัญชีมาตอบแล้วนะคะตอบแล้วน้องตอบแล้ว
อันนี้ใส่เลยใช่ไหมเฮ้ยลืมใส่ผักนาว
ใส่เลยใส่เลย
<laughs>
เริ่มใส่บักนาวนะคะน่ารักมากขอบคุณค่ะ
นี่ใส่ได้ไหมแค่นี้อ่ะ
ใช่ใส่ลงไปเลย
อืม
พิมพ์เลข ให้ คุณน้องธัญพรนะคะเดี๋ยวโอนตังก่อนแป๊บนึงนะ
ระหว่างที่โอนตังรอผมทำส้มตำครับ
ก็ดูพี่เนตำส้มตำต่อไปนะคะ
นี่ใส่หมดเลยนะเส้น
ใส่เลย
นี่
รอนะคะรอนะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ยังเนี่ย
ชิมเลย
อืม เชฟเนแทนปลาแดก
โอ้ยเอ็นดูชุดตำบักหุ่งคุณครูพี่ปิยะสวัสดีค่ะ
ใช่ไอชุดกูสวยเกินไม่น่าตำบะบุ้งผมเลยมาตำให้
ตำบักหุ่ง การกสิกรไทย
ไอ้คนนี้ร้องเพลงเพราะมาก
ลองชิมดิ
ได้ไหม
มันไม่มีน้ำปลาร้าป่ะ เดี๋ยวได้แล้ว
ได้ละ
ได้ไหม
ได้
อร่อยไหม
อร่อย
ใส่ปลาร้าอีกนิดไหม เดี๋ยวพอแล้ว
ใส่อีกได้มันเปรี้ยวเองเอาน้ำตาลมาใส่อีก
ฮะ
ตาลใส่ไหมน้ำตาลหรือมันหวานแล้ว
ได้ไหมเนี่ย
คุณธัญพร ของคุณธัญพรโอนแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนเห็นไหมสลิปการโอนโอนแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะต่อไปนะคะธกส.ธกส.นะคะ
ชิมใหม่ก่อน
โอนเงินก่อนนะคะแป๊บนึงอร่อยไหม
ได้ได้ได้ แซ่บแซ่บ
เผ็ดมาก งงว่าพริก7 เม็ดเผ็ดมาก อันนี้พี่สาวพัทลุงนะคะโอนให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะสาวพัทลุงนะเห็นไหม นะคะโอเคโอนให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ น่ารักมากขอบคุณครับมา เอ็นดู
พี่จุ๊บเชื่อไหมว่าเนี่ยผมตำที่เนี่ยที่แรก
จริงเหรอ
สรุปคือกินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็
อ่ะ
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวพิสูจน์เดี๋ยวพิสูจน์
นะ เอ็นดูตำมะฮุงคือสีหวานเนาะมากค่ะ ใส่ปลาร้าเยอะอร่อยเขาบอก พี่เนยอยากลองตำถั่วไหมเผื่อต้องตำกินเอง
มือทำไม่เป็น
อร่อยนะตำถั่วถ้าทำกินเองอ่ะ
ได้อ่ะ อุ้ยหน้าตาน่ากินเนาะ
ได้
มันหน้าตาดีนะหน้าตาดีนะ
หน้าตาดี
หน้าตาดีเป็นคนทำเลย
หน้าตาดีใช่ไหม
อืมหน้าตา
พี่จุ๊บช่างแต่หน้าบอกหน้าตาดีนะ
อืมหน้าตาคนเสิร์ฟ
โอเคอันนี้แกงเห็ดได้กินหรือยัง
กินแล้ว
อร่อยไหมอันนี้คือแกงเห็ดนะคะแกงเห็ด
ไหนลองทาน แซ่บบ่
มึงแต่งโต๊ะบอกแต่งโต๊ะกูดีมากนะคะสั่งแต่งกับแต่งหน้าให้ดีมากวันนี้กินแกงเห็ดนะคะกับตำบักหุ่ง
นี่
มาละเหรอ
ไม่
กินมาละเหรอ
ก็ว่าเผ็ดแล้วนะ
ขอกินนี้นะ พริกไทยทุกคน
เผ็ดไหม
เผ็ด
เผ็ด
พริกแค่7 เม็ดนะ
อืม
ผมกินพริก7 เม็ดนะ7 เม็ดมันใหญ่
อืม